ตามเสียงของโลหิจจพราหมณ์ ทรงมีอนามัยเป็นอย่างดี เข้ามานี่เพื่อนโรสิกะ พระสมณโคดมอันมหาชนจะไปเฝ้าได้ณที่ใด ท่านจงเข้าไปเฝ้าโดยที่นั้น แล้วกล่าวตามคำของเรากับพระสมณโคดมผู้มีอาพาธน้อย มีโรคน้อย ลุกได้กระปรี้กระเปร่า มีกำลังพลัง มีอันอยู่เป็นผาสุกว่า ขอพระโคดมผู้เจริญพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์จงทรงรับภัตตาหารของโลหิจจพราหมณ์เพื่อภัตตบริโภคในวันพรุ่งนี้เถิด ทรงดึงผมช่วยคนจะตกเหวไว้ได้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เปรียบเหมือนบุรุษจับบุรุษผู้หนึ่งซึ่งกำลังจะตกไปสู่เหว ดึงผมลากขึ้นมาให้ยืนอยู่บนพื้นข้างบนฉันใด ในกรณีนี้ก็ฉันนั้น ข้าพระองค์ก็เป็นผู้ซึ่งกำลังจะตกไปสู่เหว อันพระโคดมผู้เจริญดึงผมลากขึ้นมาให้ยืนอยู่บนพื้นข้างบนแล้วอย่างเดียวกัน